สวัสดีครับผม chap honda นะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเช็คระยะนั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยเนาะว่าการเช็คระยะเนี่ยควรจะเข้าเมื่อครบกำหนดเท่าไหร่แล้วก็แต่ละครั้งมีอะไรตัวไหนที่ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะต่อครั้งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็วันนี้ได้ทำคลิปเพื่อรวบรวมคำตอบทั้งหมดนี้มาให้แล้วนะครับถ้าสนใจก็ติดตามดูในคลิปนี้ก็ได้เลยครับ ครับและสำหรับรถยนต์ Honda ของเรานะครับกำหนดในการเข้าเช็คระยะนะก็คือ 6 เดือนไม่ก็ 10,000 โลนั่นเอง 2 อย่างนี้คืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับไม่ว่าจะถึง 6 เดือนก่อนหรือว่าถึง 10,000 โลก่อนก็แล้วแต่ก็ต้องทำการเช็คระยะที่ศูนย์นะครับซึ่งในการเช็คระยะแต่ละครั้งนะครับถามว่าจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนบ้างใช่ไหมครับก็จะบอกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถดูในเล่มสมุดวารันตีตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูอ่ะก็ถ้าเกิดเราเปิดไปที่หน้าที่4นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ในหน้าที่ 4 นี้นะครับก็จะมีบอกตารางในการเช็คระยะแต่ละครั้งนะครับว่ารถของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหรือว่าเช็คตัวอะไหล่ตัวไหนบ้างนะครับซึ่งในแต่ละครั้งก็จะมีรายการไม่เหมือนกันนะครับในตารางนี้ถ้าเป็นตัว I คือการเช็คอย่างเดียวนะครับว่าระดับยังปกติอยู่หรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว R ก็คือต้องเปลี่ยนอะไหล่ตัวนั้นเลยนะครับซึ่งเราสามารถดูในเล่มวารันตีหน้าที่ 4 อันนี้ได้เลยนะครับว่าแต่ละครั้งเราจะต้องตรวจสอบหรือเปลี่ยนอะไรบ้าง และถ้าเราเปิดต่อมานะครับในหน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นตารางนะครับในการลงบันทึกการเช็คระยะแต่ละครั้งตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับประวัติของรถเรานะครับว่ามีการเช็คระยะที่ศูนย์สม่ำเสมอเพื่อไม่ให้หลุดในเรื่องของการรับประกันตัวรถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเช็คระยะที่ศูนย์เนี่ยก็นำเล่มนี้ไปด้วยนะครับให้ช่างทำการลงบันทึกในการเช็คระยะแต่ละครั้งให้ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะไม่เท่ากันหรอกนะครับเพราะว่าในการเช็คระยะแต่ละครั้งก็มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับ 2 ครั้งแรกในการเช็คระยะนะครับ Honda เนี่ยจะมีคูปองในการฟรีค่าแรงให้อยู่แล้วนะครับเราก็จ่ายแค่ค่าอะไหล่อย่างเดียวนะครับยกเว้นรถบางรุ่นนะที่อาจจะมีแพ็กเกจในการฟรีค่าแรงเช็คระยะเนี่ยถึง 5 ปีเลย หรือว่าบางรุ่นก็ฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่เลยนะครับก็แล้วแต่แคมเปญในแต่ละรุ่นครับ ครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการเช็คระยะของรถยนต์ Honda ของเรานั่นเองนะครับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการเช็คระยะนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เลยเป็นทางแฟนเพจแล้วก็ Line Official CHAP Honda นะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากทุกท่านติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่ Channel YouTube chap honda นะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ